รัฐบาลใหม่ที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยผมฝากสักนิดนึงครับว่าอยากให้แจ้งล่วงหน้าเลย นะครับว่าเกษตรกรจะได้ เงินเท่าไหร่ซึ่งจะได้มาคำนวณต้นทุนถูกผมได้พูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยครับท่านประธานว่าที่ผ่านมาต้องมีการจุดตัดเพราะไม่แน่ใจ ว่าตนเองนั้นตัดอ้อยสดแล้วจะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลหรือเปล่า ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4พรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับผมได้เป็นผู้หนึ่งที่ขอยื่นญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำในนามของสสพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นญัตติที่ท่านประธานได้พิจารณาร่วมกับญัตติอื่นๆที่ลักษณะทำนองเดียวกันอีก10กว่าญัตติ จึงเป็น เหตุชี้ได้ว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับได้สะท้อนปัญหาดังกล่าวผ่านผู้แทนราษฎรที่เข้ามาในสภาแห่งนี้นะครับในทุกกลุ่มสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เกษตรกรที่ทำการประมงแล้วก็เกษตรกรที่ปลูกพืชทั้งนาข้าวแล้วก็พืชไร่ แล้วก็ทำสวนนะครับซึ่งเป็นที่แน่ชัดนะครับตลอดระยะเวลาเมื่อวานนี้ต่อเนื่องเช้านี้เนี่ยผมไม่ได้ฟังเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ทำนาข้าวทำไร่หรือปศุสัตว์ต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของต้นทุน สินค้านะครับต้นทุนในการผลิตการเกษตรที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องท่านประธานครับผมขออนุญาตได้อภิปรายเพื่อที่ได้ฝากให้กรรมาธิการวิสามัญที่จะได้ตั้งขึ้นเนี่ยได้รับ ดำเนินการปัญหาที่ผมได้รับการสะท้อนจากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะที่อำเภอบ้านโป่ง3เรื่องครับท่านประธานครับเรื่องแรกก็คือเรื่องอ้อยเมื่อช่วงเช้านี้ก็ได้ไป ยินดีกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านรัฐมนตรีพิมพ์ภัทราวิชัยกุลนะครับซึ่งดูแลอ้อยเนี่ยเป็นพืชพิเศษท่านประธานครับไม่ได้ไปอยู่ที่กระทรวงเกษตรไม่ได้อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์แต่เป็นพืชที่ชนิดเดียวที่กระทรวงอุตสาหกรรมดูแลก็คือสำนักงานนโยบายอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสน.ซึ่งเป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยผมก็ประสานให้ทาง ประธานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับนำนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเข้ามาพบท่านรัฐมนตรี ที่กระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อได้ยื่นข้อร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของค่าตัดอ้อยสดซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลที่ผ่านมาของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นได้มีนโยบายในการลดการจุดไฟเผาอ้อยโดยการชดเชยเรื่องของ การตัดอ้อยสดตันละ120 บาทแต่ท่านประธานครับเมื่อฤดูการผลิตปีที่แล้วก็คือปี 65/66 เนี่ยเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยเนี่ยยังไม่ได้รับเงินชดเชยเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยระยะเวลาล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วนะครับจนจะเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่นะครับฉะนั้นจึงได้ประสานทางท่านรัฐมนตรีให้รับทราบปัญหาตอนนี้เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับท่านประธานที่ผมต้องอภิปรายคือรัฐบาลใหม่ที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยผมฝากสักนิดนึงครับว่าอยากให้แจ้งล่วงหน้าเลย นะครับว่าเกษตรกรจะได้ เงินเท่าไหร่ซึ่งจะได้มาคำนวณต้นทุนถูกผมได้พูดคุยกับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยครับท่านประธานว่าที่ผ่านมาต้องมีการจุดตัดเพราะไม่แน่ใจ ว่าตนเองนั้นตัดอ้อยสดแล้วจะได้รับเงินชดเชยจากรัฐบาลหรือเปล่าอันนี้จึงเป็นปัญหา ในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ในการจุดไฟแล้วก็เผาอ้อยเผานาข้าวฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องอ้อยเนี่ยอยากฝากทางรัฐบาลใหม่ครับว่าแจ้งแล้วให้คำมั่นสัญญาเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยไปเลยว่าจะได้ค่าตัดอ้อยสดอีกตันละเท่าไหร่นะครับซึ่งเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลได้จ่ายเงินชดเชยไปประมาณ 8,000 กว่าล้านบาทในทุกฤดูการผลิตนะครับก็เลยต้องขอบคุณรัฐบาลที่ผ่านมาด้วยในนามของเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จังหวัดราชบุรีนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยยังไม่ได้ก็ขอรัฐบาลใหม่ได้พิจารณาติดตามด้วยเรื่องที่2ครับก็คือต้นทุนเรื่องของอาหารสัตว์ ตอนนี้เนี่ยผู้ที่ทำการประมงแล้วก็ผู้ที่เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะเขตผมนะครับท่านประธานอำเภอบ้านโป่งเนี่ย มีการเลี้ยงวัวนมกันมากซึ่งวัวนมเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพพระราชทานนะครับเพราะว่ามีสหกรณ์โคนมหนองโพในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย มีการ รณรงค์ในสมัยก่อนเนี่ยให้เกษตรกรเนี่ยนะครับหันมาเลี้ยงวัวนมเพื่อจะได้สร้างอาชีพที่มั่นคงแต่ปัจจุบันนี้นะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมในจังหวัดราชบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นนครปฐมซึ่งส่งน้ำนมมาให้สหกรณ์แห่งนี้เนี่ยประสบปัญหาเรื่องของต้นทุนอาหาร วัวนมเนี่ยแพงมันก็เหมือนกับทุกอาชีพครับไม่ว่าจะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง ทำวัวเนื้อหรือเลี้ยงสุกรเลี้ยงไก่ตอนนี้อาหารสัตว์เนี่ยแพงซึ่งสวนทางกับราคาสินค้าเกษตรราคาสินค้าเกษตรเนี่ยราคาตกต่ำซึ่งเป็นสินค้าเกษตรที่เอามาเป็นอาหารสัตว์ได้แต่ราคาอาหารสัตว์เนี่ยกับราคาสูงทำให้ต้นทุน ในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยหรือการทำการปศุสัตว์เนี่ยสูงขึ้นก็ฝากนะครับกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นเนี่ยไปศึกษาว่าจะลดราคาอาหารสัตว์ได้อย่างไรตอนนี้เนี่ยเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมเนี่ยเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยผมได้ไปพูดคุยกับที่ปรึกษาชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยแล้วก็ผู้บริหารก่อเกียรติฟาร์มที่อำเภอบ้านโป่งเนี่ยก็พบว่าตอนนี้เนี่ยเกษตรกรเนี่ยได้เลิกเลี้ยง วัวนมหรือลดจำนวนวัวนมไปถึงประมาณ 40% น้ำนมเนี่ยลดลงไปมากนะครับอันนี้เป็นตัวชี้วัดว่าเกษตรกรเนี่ยมีความเดือดร้อนนะครับถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาคงไม่เลิกหรือลดการผลิต น้ำนมอันนี้คือสิ่งที่จะฝากให้กรรมาธิการวิสามัญชุดใหม่รับไปพิจารณาดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องของอาหารสัตว์เรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของชาวนาตอนนี้เนี่ยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องของต้นทุนการผลิตก็คือปุ๋ยยาเนี่ยแพงมากครับท่านประธานแต่ว่าราคาขายข้าวเนี่ยตอนนี้เนี่ยสูงขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับไม่มากอาจจะเป็นเรื่องของ demand supply ก็คือตอนนี้เนี่ยผู้ผลิตหรือปลูกข้าวเนี่ยอาจจะได้ผลผลิตน้อยลงในเรื่องของอาจจะเรื่องของฝนแล้งหรือว่าเรื่องของต้นทุนแล้วก็เลิกลากันไปทีนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลอยากจะต้องทำฝากรัฐบาลใหม่ไปแล้วรวมถึงกรรมาธิการวิสามัญที่จะไปผลักดันด้วยก็คือราคาข้าวอยากให้ทำโครงการเหมือนกับรัฐบาลเดิมครับก็คือประกันรายได้เกวียนละตอนนี้10,000ไม่พอแล้วท่านประธานเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยแพงขอเป็น 12,000 ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะชดเชยกับราคาของต้นทุนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยแล้วก็เรื่องของตัวของ ยาฆ่าแมลงที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะฝากทั้งกรรมาธิการวิสามัญช่วยไปผลักดันให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวด้วยแล้วก็ขอชื่นชมรัฐบาลใหม่นะครับได้ดูนโยบายนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีการแถลงนโยบายในวันจันทร์ก็คือการได้จัดน้ำมันโควต้าพิเศษราคาถูกให้กับเกษตรกรซึ่งได้รับฟังจากท่านรัฐมนตรีพลังงานท่านใหม่นะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีก็คือท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่จะจัดโควต้าราคาน้ำมันพิเศษให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวหรือเกษตรกรที่ทำไร่เหมือนคล้ายๆกับเกษตรกรที่ทำประมงหรือที่เราเรียกว่าน้ำมันเขียวครับท่านประธานซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรในทุกกลุ่มสาขาอาชีพก็ต้องขอให้ทางรัฐบาลเนี่ยได้เร่งโครงการดังกล่าวได้รับฟังนโยบายจากท่านรัฐมนตรีพลังงานแล้วก็รู้สึกดีใจแทนพี่น้องเกษตรกรนะครับที่รัฐบาลใหม่จะมาดูแลต้นทุนในเรื่องของน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนในการผลิต ในเรื่องของการทำนาข้าวแล้วก็ทำไร่ด้วยในการสูบน้ำนะครับต้องขอบคุณท่านประธานนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกแล้วก็ขอสนับสนุนให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ครับขอบพระคุณครับ